หลังจากที่ฉันตกงานมา 20 กว่าปี ตอนนี้ฉันก็เริ่มจะมีงานทำแล้ว เพราะมีรายงานมาว่า มนุษย์ต่างดาวกลับมาบุกโลกอีกครั้ง <laughs> มีตังกินข้าวแล้วเว้ย แล้วเสียงเราเป็นอะไรเนี่ย เอาล่ะ เราไปเริ่มจับมนุษย์ต่างดาวกันเลย โรครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอาละเรานะคะจะต้องสแกนนะคะว่าใครเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ เอาละเราจะเริ่มกันภายใน 3 2 1 ใครกันเนาะอ๋ออันนี้คือคนนะคะ โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋แกคือมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม ยิงเลเซอร์ วายตายแล้ว มนุษย์ต่างดาว ฉันคุยกับมนุษย์ต่างดาวเหรอนี่ เอาละบ้านหลังที่สองก็แจ้งมาแล้วนะคะ คราวนี้ละเราจะรวยในการจับมนุษย์ต่างดาวให้ได้เลย เอาละเราจะมาดูกันนะคะว่าใครคือมนุษย์ต่างดาว นี่ไง มนุษย์ต่างดาวอีกตัวหนึ่งเอาละ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจะมาดูอีกสองคนนี้ โอ้โห เต้นกันอย่างสบายใจเลยนะ แล้วนายรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยกำลังเต้นมนุษย์ต่างดาวอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอาเจาะดุ่มปึ่มอาเจาะปึ่มปึ่มโอ้ยน้องสาวทำไมหน้าตาสวยขนาดนี้เนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ จริงๆ คือฉันอายุประมาณ100 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าหน้าฉันน่ะ ยังเด็กอยู่ใช่ไหมล่ะจ๊ะ หน้าไม่เด็กได้ยังไงล่ะจ๊ะแม่ผมทอง ก็เพราะว่าแกคือมนุษย์ต่างดาวยังไงล่ะ นี่ ฮ่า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 เรียบร้อยแหนบังอาจมาหลอกมนุษย์โลกได้ฮ่าฮ่าฮ่าแกคือลายต่อไปเดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คก่อนว่าใครคือมนุษย์ต่างดาว <laughs> เมื่อกี้คือพี่เกือบยิงผิดคนแล้วนะ เฮ้ยฉันคุยกับมนุษย์ต่างดาวเหรอเนี่ย ฉันเกือบมีลูกกับมนุษย์ต่างดาวซะแล้ว บ้านหลังที่สามจัดมาเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะมีใครอยู่ไหมคะ โอ้โห รอบนี้ให้เรามาสแกนที่ห้องน้ำเลย <laughs> จะบ้าตายเอาล่ะ โอ้ อันนี้คือคนนะคะ เห็นกระดูกเต็มไปหมด อันนี้คือมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวไม่มีผม พอดีว่าฉันเพิ่งไปบวชชีมาค่ะ โอ้โห ตลกและ มนุษย์ต่างดาวบวชชีได้ด้วยเหรอ นี่ช็อต เอ้ยทำไมทำกับฉันแบบนี้ เพราะว่าแกคือมนุษย์ต่างดาวที่จะมาทำลายโลกยังไงล่ะ บ้านหลังต่อมา กักกักกักมีใครอยู่ไหมคะ จะมาตรวจมนุษย์ต่างดาว โอ้โห กำลังนอนเล่นกันอย่างสบายเนี่ยขอดูหน่อยสิว่าดูอะไรกันอยู่ดูไม่ได้ อันนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงครึ่ง กินข้าวกันยังคะ โอ้โห กำลังนอนกับโอ้โห รอบนี้มนุษย์ต่างดาวสองตัว พี่หัวโล้นรู้บ้างไหมคะว่ากำลังนอนกับมนุษย์ต่างดาวอยู่อะ คือว่าผมไม่รู้เลยอะครับ ผมเห็นพวกเขาหน้าตาดี ผมก็เลยชวนมาดูทีวีในห้อง โอ้โห ใจง่ายนะคะ ช็อตนี่อ้ายอ้ายอ้ายช่วยด้วยเอ้ย คือแบบอยู่ๆฉันกำลังอาบน้ำอยู่นะ และอยู่ๆอ่ะก็มีคนมาเคาะประตู ฉันก็เลยเอากล้องมาสแกนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า โอ้โห ชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว รู้สึกว่าคราวนี้มนุษย์ต่างดาวเนี่ย มันจะมาเอาคืนพี่นะคะ แหมบุกมาเย็นบ้านมาเดี๋ยวจะยิงให้ขี้แตกเลย มา สลับตัวไปแล้ว โอ้คนนี้คือมนุษย์ต่างดาวเราต้องยิงให้ไว นี่แน่ โอ้โห เอาคนปกติมาหลอกเราด้วย มาตำรวจคนเดิม โอ้โห คนนี้คือมนุษย์ต่างดาว ยิงอ้าวนี่แน่ บังอาจมาหลอกฉันได้ มาอีก มา โอ้โห อันนี้คืออะไร อันนี้คือคนปะเนี่ย โอ้โห มนุษย์ต่างดาวชัดเจน ไม่เอาจ้าพิซซ่าน่ะ มาส่งพิซซ่าใช่ไหม ไม่กินจ้า รอบนี้ฉันได้รับภารกิจมาว่าจะต้องไปช่วยคนที่โดนจับขึ้นไปในยานอวกาศ ในยาน UFO นั่นแหละ ฉันพูดผิด <laughs> เอาล่ะ บุกเข้าไปเลย โอ้โห กำลังเต้นกันอย่างโจ๊ะเมามัน สาวบ้านนามาอยู่กรุงเตรียมจะทุ่งลุยลายเอ้ย เปลี่ยนเพลงได้ไหมอ่ะ ฉันจะขอเพลงอีแก้วปิ้งไก่ได้ไหมอ่ะ โอ้ได้สิ อีแก้วปิ้งไก่ โอ้โห ถ้าเพลงเป็นแบบนี้ปิดเถอะ <laughs> เอาล่ะ ฉันจะจัดการพวกแกให้ดูนี่ โอ้ย มีมนุษย์บุกเข้ามาในยานโว้ย เอาล่ะ ฉันจะมาปลดปล่อยพวกเธอนะ เอ้ย ขอบคุณนะ โอ้โห คุณคือฮีโร่ของฉัน โอ้ยช่วยด้วยครับ โอ้โห ขอบคุณสวรรค์ ผมอุตส่าห์บนบานไปว่าถ้ามีคนมาช่วยผมจะปล่อยปลาโลมา แต่ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ปล่อยแล้วแหละเพราะไม่มีตังค์ <laughs> เอาละมีคนรายงานมาว่า เห็นมนุษย์ต่างดาวที่บ้านหลังหนึ่ง โอ้โห แหมเด็กน้อยกำลังเต้นตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะไหนขอสแกนหน่อย โอ้เป็นคนปกติ เป็นคนปกตินะคะ โอ้โห อันนี้คือคุณผู้ชายนี่คือคนนะคะ โอ้โห มนุษย์ต่างดาวคนนี้ โอ้คือว่าที่บ้านผมน่ะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวไม่ได้เพราะน้ำมันท่วม ผมขอยืมเงินสัก 5,000 บาทได้ไหมครับ คือว่าฉันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะแต่ว่าฉันต้องกลับไปบ้านของฉันเพื่อไปเอาตังค์ กลับไปบ้านของเธอคืออะไร คือนอกโลกใช่ไหมเพราะเธอคือมนุษย์ต่างดาวยิง เฮ้ยนี่ผมกำลังยืมเงินมนุษย์ต่างดาวอยู่เหรอเนี่ยหนีเร็วลูกๆทำงานกันอย่างไม่หยุดยั้ง โอ้กำลังนั่งปาร์ตี้กันอยู่เลย มาขอสแกนกันหน่อยละกันนะ อันนี้คือคน โอ้โห คน3คนเลย มาเข้ามาที่ข้างขวา อ้าวทำไมไปไม่ได้วะ อ๋อยังไม่ได้ <laughs> เปิดประตูให้ฉันสิโอ้โห คนส่งพิซซ่า คือมนุษย์ต่างดาว น้อย นี่เนี่ยไม่ต้องมาทำเป็นเก๊กหน้า ว้ายตายแหก นี่ฉันสั่งพิซซ่ากับมนุษย์ต่างดาวเหรอเนี่ย ดีนะ ที่ฉันไม่โดนมันหลอกค่ะ ฮัลโหลก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมครับโอ้โห ดูเหมือนว่ากำลังตรงนี้ก็คือรับประทานอาหาร โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่แล้วนะคะ โอ้โห นี่มนุษย์ต่างดาวมันบุกกันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ยายแว่นคนนี้คือมนุษย์ต่างดาว ช็อต โอ้ยหนีเร็ว มนุษย์ต่างดาว แหมพวกเธอนี่ก็ไม่เข็ดนะ ยังจะชวนคนแปลกหน้าเข้าบ้านอีกเฮ้อ มันเหนื่อยกับฉันจริงๆเลย โอ้โห ไอ้แว่นนี่ก็ เจ๊แว่นนี่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาว นี่แน่ ช็อตไปเลย พวกเราจำไว้นะ ถ้าใครใส่แว่นคือมนุษย์ต่างดาว <laughs> คือเหมารวมเข้าไปเลยเหรอเนี่ย มาทำงานกันอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะว่าเราจะเก็บตังค์ไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้กำลังสังสรรค์กันอยู่พอดีเลยนะคะ โอ้ครูเจ๊แว่นครับเหล้าหมดแล้วไปซื้อให้ผมหน่อยได้ปะ อ้าวแล้วเงินล่ะเอาตังค์มาให้ฉันสิ แปะโป้งไว้ก่อน จะกินเหล้ากันยังไม่มีตังค์ สแกนกันก่อน โอ้โห เจ๊แว่นนี่เป็นมนุษย์ต่างดาวอีกแล้ว โอ้โห พี่หมวกดำนี่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาว เจ๊แว่นไม่ต้องไปซื้อเบียร์แล้ว ยิงตายก่อน เฮ้ย มนุษย์ต่างดาว เอ้ย ไอ้หมวกนี่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอเนี่ย ฉันอุตส่าห์หลงรักมานาน โอ้โห เป็นมนุษย์ต่างดาวก็ไม่บอก โอ้ดูเหมือนว่ายังไม่จบนะคะ โอ้โห พี่หมวกดำคนนี้กำลังยืนแอคอยู่ โอ้โห แล้วดูทำหน้าทำทา โอ้โห หน้าตาคุณจริงจังมาก ไปตายซะเฮ้ย มนุษย์ต่างดาวนี่เร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมครับ โอ้โห บ้านหลังเดิมอีกแล้ว บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ารับคนแปลกหน้า โอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่ไปขโมยกลวยสาธารณะมาใช่ไหมเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กลวยสาธารณะ มันคือมนุษย์ต่างดาวแฝงกาย ไอ้เจ้านี่นะมันเก่งกว่าตัวอื่นๆไหนๆ เพราะว่ามันสามารถแปลงร่างได้ นี่แน่เอ้ย อุตส่าห์แปลงร่างเนียนแล้วเชียว ยังอุตส่าห์จับได้อีก โอ้โห แกเป็นใครกัน ฉันคือยอดมนุษย์ผู้ปราบมนุษย์ต่างดาวยังไงล่ะ <laughs>